ชื่อพี่ชื่ออะไร ไปเผาหัวกาชาไม่เป็นลางเลยมั้ง
เออแล้วคุณก็ไตแล้วคุณก็ไตพังจริงนะ
พี่พิมพ์ได้คนเดียวมันเป็นข้อยกเว้น เออ
แล้วคุณก็
ฉันจะไปรักษาโรคไตแล้วเนี่ย
โรงพยาบาลร้าง
<laughs> มา ลงมาร้านนี้ก็
อาจจะเป็น skin ของอ๋องเดี๋ยวพี่ว่าเด็กแว้นไม่น่าใส่ชุด costume กับปะแน่ๆอะ
ตลกอะ
คือคิดสภาพเจอแล้วใส่ชุด
<laughs>
costume กันแบบอย่างเต็ม
เกิดกำลังแว้นมอไซค์ชุดกบเลยนะน่ารักจัง
<chuckles>
คือแว้นยังไงก็แหกโค้งได้อะแป้งว่า ใหญ่เกิน
นึกถึงขี่ชุดเลยใส่ชุดไดโนเสาร์ขี่มอเตอร์ไซค์
ห้องห้ามเยี่ยวมีนะครับ
มีอะไรมีทำไมแท่นพิธีเหรอ
ครับผม
ใช่น่ามีแท่นพิธีเพราะหนูได้ยินเสียง
มีคนเยี่ยวมั้ง
มีคนเยี่ยวมั้ง
โอเค
ผีพายผีพายผีพาย
พี่พราย
เฮ้ยทุกคนขอได้ปะตานี้อย่าตาย
โอ้โหยากจัง
ผมงั้นผมวิ่งไปตายก่อนเลย
<laughs>
เป็นโรคจิตเหรอ
มันอยู่ชั้นไหนเนี่ยกด F หน่อย
อยู่ชั้นสองอยู่ชั้นสอง
อุ้ยชั้นสองริมห้องห้ามเยี่ยวเลยทุกคนวิ่งหนี
ชั้นสองชั้นสองแต่ไกลไกล
ไหนฮะไหนไหนไหน
ใกล้มากใกล้มาก
เจอ
ตอนนี้อยากฆ่าผีพายอ่ะถ้าเป็นไปได้พวกเราช่วยกันฆ่าผีพายได้ไหม
ทูบ
จ้า
ขอละไหว้ละ
พูด
ทำยังไงดีกว่า
พูดอ่ะง่ายง่าย
สรุปไม่ไปก่อนคนแรก
ถ้าเป็นไปได้ไง
ใช่ไงถ้าเป็นไปได้ ทุกคนเป็นกำลังใจให้หน่อยนะตอนนี้อยากฆ่าผีพายมากๆเลยปกติคือก็ฆ่าผีพายกันได้นะ
<laughs>
แต่ว่า รอบนี้เราอาจจะเจอโหดกันเกินไป
โอ
เราใส่ชุดมาแบบนี้
้
ไป
แล้วชุดที่เหมาะกับ เทศกาลสงกรานต์ที่เกี่ยวกับน้ำ เฮ้ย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 เจอ
อุ้ยแตกเลย
อยู่ไหนอยู่ไหนครับเนี่ยอุ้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 ย เฮ้ยเอาอะไรครับเนี่ยอะไรกันครับเนี่ยอะไรกันครับเนี่ย
เพื่อนอยู่ไหนอะ
อยู่นี่ครับอยู่นี่อยู่นี่อยู่ชั้นสอง
หมายถึงยามมันพูดว่าเพื่อนอยู่ไหน
อยู่นี่อยู่นี่
อ๋อมันอยู่นั่นเหรอ
ใช่ครับ
ชั้นสองเหรอ
ว้าย
ระวังนะระวังนะ
โอ้ my god
ขอมือสวดคนนึงมือหาคนนึงมือเปิดกล่องคนนึงมือจุก พูดเหมือนง่ายเนาะ
อืม
อุ้ย อุ้ยพระเจ้ามันอยู่แถวบ้าน
อุ้ย
เฮ้ยมันอยู่แถวบ้าน
มันอยู่แถวบ้านมันไปถึงนั่นเลยเหรอ
โอ๊ยมันเอาแต่เจนมันเอาแต่
ไปไกล
ไปไกล
เจน
อยู่ไหนคะอยู่ไหน อ๋อเห็นไหมเห็นไหมผีพายอยู่ไหนวะ โอ้โหอยู่นี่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 
ไม่เห็นนะ
ข้างบนทูบวางอยู่พี่ทำอะไรไม่ได้
มันมีผีพายอยู่แถวบ้านเราเลย
ตามใครวะน่ะ
พี่กินแหละ
เราน้ำมาสาดหน้าผม
เฮ้ย ถ้าตามพี่กิจใครไปช่วยหน่อยพี่กิจยังจูไม่ค่อยเก่ง
ไม่รู้ผมเทรดให้แล้ว
เอาเทใส่ผมเนี่ยนะ
<laughs>
ถามจริงพูดตามตรง
อืมผมเห็นใครใกล้ๆไม่รู้ผมนั่งอยู่นะผมก็เลยฝากด้วยนะ
เทใส่แป้งเลยว่ะ
พูดดีๆพูดให้ไว อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้คุณ ผมกำลังสวดอยู่
ออกหนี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 
ไอ้อีกอันนึงมันอยู่ไหนวะ
วิ่งย้อนวิ่งย้อน
โอ้โห มาขนาดนี้
โอ้ยพี่กิตน่าสงสารอ่ะ
บายบายครับผม
โอ้โหน่าสงสารพี่กิตอ่ะ
อ้าวพี่ตายเหรอ
กำลังจะตาย
มันมาหาผมมันมาหาผมมันมาหาผมผมรอให้แล้ว
กำลังจะ
ไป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 
โอ้โห
ตาย
ไปหนีไปดิหนีไป
สวัสดี
หนีไปหนีไป
ยายไหนยา
แกมันจะเห็นกระทิง
ยายอยู่ข้างบนข้างบนห้องห้ามเยี่ยว
กระทิง
ทูบอยู่ข้างบนอีกสองแท่นมันอยู่ไหนวะเดี๋ยวก่อนนะ
แถวๆนั้นอะ
บนห้องห้ามเยี่ยว
โอ้ยมันเห็นฉันโอ้โหอะไรกันครับเนี่ยอะไรกันครับเนี่ย ผีอยู่นี่ผีอยู่นี่ ใครอยู่แถวนี้หนี
ขอทูบขอทูบ
เอ๊ะไม่มีเลย
อยู่ตรงข้ามอะพี่ลองดูแถวๆนั้นอะ
โอเคเจอแล้ว
โอ้พระเจ้า อยู่แถวนี้ครับ
มันหายตัวนะมันหายตัวอยู่
ใช่
ทูบอยู่กับผม ได้ไม่ใช่ทูบ ตะปู
โอเคโอเค
ข้างบน ข้างบนวางทูบไปแล้วพี่ปักได้เลย
เอ้ยโอ้โห มันดักไว้อ่ะ
ตรงไหนพี่กิต
ข้างบนห้องโถง แต่มัน
โถงที่สวดใช่ไหม
ถงบนถงบนถงบน
ใช่ใช่ใช่
ก็เรายังเปิดโถงได้ไม่เยอะไงเดี๋ยวต้องหาที่เปิดโถงเยอะกว่านี้
มันไล่ตามผม
โอ้โห
ยังทันอยู่ค่ะตอนนี้ก็เป็นตาสุดท้ายนะแต่เพิ่งเริ่มเกมนะคะ
สามอันละสามอันละ สามอันละสามอันละ โอ
991
99
เค
นะ
ห้องห้ามเที่ยวใช่ไหมโอเคเยี่ยม
โอเค
อย่า
โอ้ จุกอะจุกอะจุก
โหข้างล่างข้างล่างยังไม่ได้นี่เลยอ่ะข้างล่างยังไม่ได้สวดเลย
จุกเป็นวงกลม จุกเป็นวงกลมจุกเป็นวงกลมจุกเป็นวงกลม
<laughs> ขนาดนั้นเลยเหรอ
จุกยังไงกันครับนั่นจุกเป็นวงกลม
มันปลาน้ำกันมันปลาไม่ค่อยโดนจูด
หนีดีกว่า
เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ
วงกลม
มันอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบน
ตอนนี้คือคิดว่าอยากฆ่าผีพายนะคะแต่ว่าอาจจะเป็นแค่ความคิด หรือเปล่า
เรา ได้แค่คิดนั่นแหละ
ใช่แล้ว
แกฉันได้ยินเสียงมันแหวก มันแหวก โอ้ยอย่างล็อกอ่ะผีพายนี่ล็อกมาก
ห้องห้ามเยี่ยว 99แล้วก็
พี่ ทูบขอทูบห้องนี้
ขอหนึ่งคนมาช่วยทำพิธีตรงนี้หน่อยครับ
รับ ผมรับมือถือให้แล้วเอ้ยรับโทรศัพท์ให้แล้วอ่ะ
มีคนเอาทูบตรงนี้ไปอ่ะ
มันเด้ง
ข้างบนข้างบน
ข้างบนต้องการทูบอันหนึ่งพี่ทูบอยู่กับใคร
ทูบไปเปิดข้างล่างแล้ว
โอ้ย my gosh โอ้ my gosh
ต้องหากล่องใหม่เดี๋ยวหาให้ ผมเจอประคำชั้นล่างนะเดี๋ยวก่อนนะ
หนีเลยไม่ให้เข้า
กล่องหากล่องก่อนกล่องอยู่
ห้ามเข้า
กล่องอยู่ข้างบนนี่แหละครับนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
ไหนวะ ข้างบนเหรอกล่องข้างบนเหรอ
ห้ามเข้าก็บอกว่าห้ามเข้าไงล่ะ ไอ้ผีพายไอ้ นี่แน่
ผมเปิดกล่องก่อนเฮ้ย
ผีพายป้า ก็บอกว่าห้ามเข้าพื้นที่ส่วนบุคคล
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อ้าวว้าวเอาแล้วใครเอาลิฟต์ไปอะ
เอ้า
ใครเอาลิฟต์ไป
ผมผีพายขึ้นมาข้างบน
ห้ามเอาลิฟต์ไป หนูรอลิฟต์อยู่
<laughs> กูหา
<laughs>
มันชั่ว
ตะปูตะปูตะปูที่ไหนเอ่ย
คือพี่แป้งกดลิฟต์แล้วพี่แป้งจุกรออยู่เหรอ
เออแล้วเตากิจไม่ใช้ลิฟต์ใส่เลย
แล้วนาซาร้องนาซาร้องแบบอึ่งอ้อยอึ่งอ้อยอย่างเนี้ย
ไม่ใช่ผมใช้พิษตั้งนานแล้วผมใช้ตั้งนานแล้ว
แกมันผีพายมันอยู่แบบต่อหน้าต่อตาฉันอย่างเดียว
ขอตะปูหน่อยพี่ไม้มี
หากล่องก่อน
แล้วขึ้นลิฟต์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 บาย
ตะปูปะ
เปิดกล่องปะเนี่ย
ไม่
บายนี่คืออะไรตาย
แปลงเข้ามาเข้านี่เข้านี่
ยังไม่ตายแก มันเพิ่งเปิดกรอบไปนะเมื่อกี้
โอ้
มียาไหมแก
ไม่มีเลย
มันล้อเกาะมันล้อเกาะ
หาให้แป๊บนึง
ออกมาออกมาออกมา
ขอยาหนึ่งหลอดใครก็ได้ขอยาหนึ่งหลอด
ขอหาแป๊บ
ยังไม่เจอยา
ตะปูเจอแล้วเจอตะปูแล้วเดี๋ยวมาจะปักเดี๋ยวไปปัก
โอ้ยผีพายเลือดน้อยครับ โอ้โหแต่ว่ามันความสามารถมันเยอะไงคะ มันบอกไม่ไหวอ่ะ
อ้าว ลงลิฟต์ไปแล้วลงลิฟต์เอาลิฟต์ลงไปข้างล่างแล้ว
เอาลิฟต์ลงมาข้างล่างไว้เลยใครอยู่ข้างบนก็โดดลงมาสิครับ
เอาลิฟต์ลงมาข้างล่างแล้ว
นาซาเล่นคนเดียวตอนนี้
โมพุทธายะโมพุทธายะ
โอ้ โอ้เยอะเยอะเยอะ
ใจเย็นใจเย็น
พี่กิจเล่นตัวอะไรอ่ะเจเหรอ
เล่นยูริ
โคโกโร่อะ
อ๋อเห็นแล้ว แสดงว่าตัวที่กำลังหนีอยู่นั้นก็คือ ผีประอ้า
<laughs> ผีพระอา
ไปสับปะรด ไม่ต้องเลย มันรู้มาก
ตามมันตามพี่แป้ง
ไม่ตามไม่ตามพี่อยู่ในตู้
โอเคแต่มันก็กลับมา
ข้างบน
ไปสวดไปสวดไปสวด
กำลัง
ฉันว่ามันขึ้นไปข้างบนนะ ระวัง ตัวด้วย
ถ้าเจอผีบอกเลยนะติ๊กด้วย
ทำไมต้องบอก
อ้าวเดี๋ยวตายไง
ถ้าบอกก็ไม่มีคนรับ
อ้าว จะลากไปหาแป้งก่อน
พี่กิตสะอึกพี่กิตจุกจนสะอึกอะคิดสภาพดิ
จุดสึก
อันนี้ได้
มา
ผีมา
ก็เก้ากี่เครื่องละ
โอ้ยอย่ามายุ่งไอ้ผี
ได้เครื่องเดียวป่ะ
แน่
เครื่องหนึ่งเครื่องหนึ่ง
งั้นตรงนี้กำลังจะสอง กำลังจะอีกประมาณ
อย่านะผีพายอย่านะ
20 เปอร์
อย่าไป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  ตุ้งตุ้ง ใครก็ได้เอานาซาไปเก็บหน่อย
โอเค99
โอเค99 2เครื่อง
นาซาร้อง
อยู่นี่อีกเครื่องสุดท้าย
โอเคผมเห็นแจ้งแล้ว
นาซาเล่นคนเดียวนาซาเหมือนเหงา ฮัลโหลสวัสดีค่ะขอโทษที่มาช้าไม่เป็นไรค่ะ
เอาใจเอาใจ หลบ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 
เดี๋ยวถ้าใครมาไม่ทันนะคะเรายังมีคลิปย้อนหลังให้นะ
โอ้ย
กำลัง สวดตรงบันได
โอเค ผมไปดักก่อน
พี่ป๊อปนาซาคือแบบว่ามันเล่นคนเดียวแล้วมันก็ครวญครางมันเอารุเอารุเอารุ
<laughs> อารุ
แมวมันร้องอ่ะรู้เหรอ
ใช่เอารุ
พี่
เอารุ
ตอนจะเสร็จแล้วอ่ะช่วยหน่อย เจ็บ
ได้ครับได้ครับ
เอ้ยไม่เห็นผมเว้ย
ตอนนี้ผีโอ้ยผีค่อนข้างค่าน้อยนะ
อู้
ผมกำลัง
ร้อยกว่า
ผมสวดตรงนี้นะตรงบันไดนะ
เฮ้ยขอร้องข้าพเจ้าเจอเข็มฉีดยาฉีดเลยจู้
เฮลใครเอาลิฟต์ขึ้นไป
อีกแล้วเหรอ
ไม่ใช่ผมเด้อ
เห็นไหมฉันบอกแล้วลิฟต์มันควรอยู่ข้างล่าง
ไม่ใช่ผมเด้อ
เอ้ยทุกคนครับ99น่าจะ3 เครื่องแล้วฮะ
ระวังอยู่นี่อยู่นี่
3เครื่องแล้วฮะเอาเลยเปล่าเอาเลย
เอาเร็ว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 
เอาเลยเลย
ปัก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 
เลยเลย
ผมวิ่งหนีผีอยู่เร็ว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 
ปักหนึ่ง
ไอ้ฉันเจอมันฉันเจอมันโอ้ยไอ้ผีพายอ้าว ใครไม่พายผีพายนะ
เอา เสร็จแล้วเหรอ
นี่แน่ แกมันอยู่กับฉันมันอยู่กับฉันมันใส่ท่าอันติด้วยตอนนี้
ปักสองอีกอันหนึ่งเหรอวะ
ฉันรอจนกว่ามันจะทุบอ่ะ ถ้ามันทุบฉันไป
อีกอันหนึ่งห้องนู้นปะวะ
บาย ขออีกอันนึงเร็ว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 ด่วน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 
ห้องบนปะห้องบนอ่ะห้องบน
ห้องไอ้ตรงข้างล่างปะข้างล่างฝั่งนู้นอะฝั่งนู้นอะ
เฮ้ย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  ตรงไหนห้ามเยี่ยวเหรอ
น่าจะห้ามเยี่ยวห้ามเยี่ยว
ห้ามเยี่ยว99แล้ว
ทำยี่เก้าไว้อะ
ห้ามเยี่ยวไปปักห้ามเยี่ยวก็คือเสร็จเลย ผมกำลังวิ่งไป
มันอยู่ตรงห้ามเยี่ยวเหรอ
ใช่ใช่มันอยู่ตรงห้ามเยี่ยวเลยอยู่ไกลแป้ง
ห้ามเยี่ยวฉันไม่สามารถ
ผม โอเคผมเสร็จสวยอีกอันนึงอยู่ใกล้เสร็จแล้วเอาโอเคงั้นเสร็จแล้วโอเค
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เยี่ยม
ว้าว
มา
เอาขึ้นมาชั้นบนขึ้นมาชั้นบน
มันต้องโดนมันต้องโดน เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน
อยู่ไหน
กูสวดข้างหลังเลย
เห็นแป้งที่หน้า
กด F กด F กด F ด้วยครับ
ไอ้ขาวๆที่หน้านี่ไม่ใช่แป้งนะ มันเลือดผีพรายนะ
<laughs>
คุณกด F ด้วยดิ
มันหายตัวมันหายตัวมันหายตัว
มันอยู่ไหน
มันหายตัวมันหายตัวมันหู้มันหู้
ไม่รู้ไม่รู้ยังไม่เจอ
ข้างหลังผมข้างหลังผมข้างหลังผม
ตรงไหนครับขอพิกัดหน่อยครับ ด้านบนใช่ไหม
ชั้นสอง ชั้นสอง
เยี่ยม
ต่อยไม่โดนด้วย <laughs> ขาคนตันขาคนตันขาคนตัน
มันยังไงเฮ้ยมันยังไง
เอายังไง body block แม่ง body block ไม่มาแกบาล่างหนีไปล่างหนี
เฮ้ ยมันลอยมันลอยมันลอย มันเป็นกระสือถอดร่าง
มันเป็นกระสือ
ถอดร่างถอดจิต ข้างล่าง
โอ้เจอไม้เจอไม้
นี่ไม้ไม้ไม้ถือไม้
มันอยู่ไหนอะ
เอายันกันเลยเอายันกันเลย ไม่ใช่สายสิญ
สายสิญจน์เดี๋ยวพันให้
พันเลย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  เดี๋ยวขอเปิดกล่องเพิ่มหน่อย ตอนนี้กล่องน้อยมาก
เฮ้ยมันเฟดมันเฟดมันเฟด
แกมันมามันมามันมา
มันอยู่ตรงชั้นสองชั้นสองชั้นสอง
เข้าไปอยู่
ควันอยู่เงี้ย
อยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่นนู่นนู่น
ในสายสิญจน์เข้าไปอยู่ในสายสิญจน์
เห็นควันพริ้วๆ
อันนี้สิ
มันลงไปแล้วมันลงไปแล้วหนีทำไมอ่ะโอ้โห
เอาสเปนเบลพันดักดีกว่ากู
รู้หรือเปล่านี่เก่งกับผีนะ
เก่งกับผีนะ
เก่งกับพี่
หาของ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 ประคำเหลือน้อยครับประคำเหลือน้อย
คำเหลือหนึ่งข้างบนเหลือหนึ่ง
อยู่นี่อยู่นี่จ้า
มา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  ประคำประคำมีประคำสองมีประคำสอง
ไปไหนแล้วอ่ะ
ประคำเหลือหมัดเดียวตอนนี้
เปิดกรอบไปยัง
ยัง เปิดแล้วมั้ง
ผีอยู่ไหนเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันนะ
ผีท่วงอ่ะผีท่วง เอ้ยผีอยู่นี่ผีเอ้ยเมื่อกี้ฉันเห็นควันแวบๆอ๋อไม่ใช่มันเป็นควันฉากเกม
มันเปิด มัน เปิดอันติมันเปิดอันติ
อ้าว ปกติก็ต้องถอยก่อนเลยครับผม
ไหนว่า
เจอแล้วมาร์กแล้ว
ไม่
ต้องมอง
อุ้ยเรา
เจอแกไม่มีเลยไม่
ควัน
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่คันที่สอง
เจอเลย เพียง
มันสองนี่ไง
เอาเลยเอาเลยเอาเลยเลย
ต่อยไปหนึ่งทีเอาดีวะ
เออ
ไหนวะเนี่ย
หนีไปดิสายสิญจน์สายสิญจน์มัน
อย่าหนี
สายสิญจน์เต็มสายสิญจน์เต็ม
เฮ้ย
อยู่นี่อยู่นี่สายสิญจน์เต็มสายสิญจน์เต็มสายสิญจน์เต็มไปหมด
มันยังไงมันยังไง
ไอ้ผีไม่ได
โอ้ย stamina หมด stamina หมด
้
โอ้ยตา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 ย
เอาลงรูแล้วมันลงรูแล้วมันลงรูแล้ว
โอเค
ลง
มาเปิด
เดี๋ยวเปิดหาของก่อน
ไปอีกแล้ว
ก่อน
หาของก่อน
เหรอ
โอ้โห ลงเก่งเนาะ
เฮ้ยมันหวามันหวามันหวาติดไฟสีติดไฟสีอ้ายเว้ย
เฮ้ยมันติดไอสิติดไอสิ
เอาเจอยาอีกเอาเข้าไป
อ้าวมัน อุ้ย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  อ้าวมัน
ไม้
เอ้ยขึ้นไปด้านบนขึ้นไปด้านบนมัน
อยู่ไหน
ไอสิอยู่ข้างบนไอสิอยู่ข้างบนไอสิอยู่ข้างบน
ขึ้นบันไดมันขึ้นบันได ขึ้นบันไดมันขึ้นบันได
มันต้องติดสายสิญจน์ดิวะ
มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
ใค รเสียเลือดใครเสียเลือดใครเสียเลือด
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่มี
มีเลือด
อ๋อคือวิ่ง วิ่งตามผีนี่เหนื่อยกว่าเอาจริง
วิ่งเป็นวงกลม
ไม่รำคาญผีอะจะตายก็ตายไปเถอะ
อยู่ไหนอะอยู่ไหนยังไม่เห็นเลยเนี่ย
มันอยู่แถวนี้มันอยู่มันอยู่แถวนี้
เรื่องนี้แหละ
เฮ้ยไม่ฉันได้ยินเสียงฉันได้ยินเสียงชั้นล่างปะ
อยู่นี่มันมอบแล้วมันโอ้ตายเลยเอา
โอ้โหยังไม่ทันได้ต่อยต่อยทีเดียวโอ้ยหงิกหงิกหงิก
กว่าจะตาย
งิกงิกงิก
ขอโทษที่เขามาเป็นมะเร็งกิงกองโอ้โหผีนั่งแบบตูด
โอ้โห
ผีพายก็ตายได้นะคะ
เย
มันดูเธอ
้
ถ้าแกดู
ปิดจบ แมปสุดท้ายได้อย่าง สุดติ่งสวยงามครับผม
สวยงาม
เย่
เมื่อกี้เขายืนรอเรายืนรอความตาย
เดินไปไม่ถูกไง
เหลือขีดเดียวอะเอา